ดูไพ่ไฟ หมอดูไพ่ไฟไง
เฮ้ยเอาต่างหูออกมาหน่อยดิอีฟ
อ๋อ
มันไม่ตุ้ม
สไตลิสต์สไตลิสต์
costume เป็นแค่ costume พอละ
ถ่ายวิดีโออยู่
จริงอ่ะ
มันเป็นอย่างเงี้ยถ่ายวิดีโอ
ป่วยกันทั้งหมด
จริงเหรอ จริงมั้ง
เฮ้ยคนอย่างกูนะเติ้ล
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่อันนี้เปลี่ยนจากชายทะเลมาเป็นเข้าวัด
อ้าว สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเกาะปาก
ไม่
โอ้ แม่ชีบ้านอันนี้
มีเครื่องสำอางแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชี
สำอางมีแต่ยา
แต่อย่าเลยเหรอสงสารเขียนคิ้วนิดนึงก็ได้
แม่ชีลายดอกอ่ะ
มันแว่นบิดคิ้วขนาด
เขียนคิ้วอย่างเงี้ยคิ้วยักยักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเออมีอะไรมาเขียนคิ้วฟ้าหน่อยปะ
เออ
เออ
เมจิกเมจิกอะไรกับ
อี
โอ้
ไม่ได้
ไอเนี่ย
โยเคนโยเคน
ปากกาเคมีอ่ะ
โอ้โหของแพงด้วย
ก็ได้ไงเมจิกนี้
เออปากกาเคมีอ่ะ
ต้องถามอนุญาตนางแบบก่อนเพราะว่าค่าตัวแพง
นี่มึงขออนุญาตกูหมดทุกอย่างเลยเนี่ย กูไม่รู้ตัวเลยเนี่ย
ไม่ มีไอ้นั่นปะ
ดอกไม้หล่นดอกไม้หล่น
ไม่
ดอกไม้หล่น
อีฟดับหัวมึงอะติดไปก่อน
มีวงเวียนปะ
อะไรนะ
เฮ้ยกูว่านะถ้ามึงจะทำอะไรมึงรีบทำ